สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสำหรับตอนนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับการใช้ ไลน์ Application ครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีครับว่าเราสามารถที่จะกดใจกดชอบใจรูปไหนก็ได้ครับกดใส่อารมณ์อีโมจิสติกเกอร์ครับแตะไปที่รูปเนาะแล้วก็ดูตรงนี้ครับผมนี่ที่มันเป็นตัวกลมๆหัวคนนี้นะแล้วเราสามารถใส่อารมณ์ไปได้ครับจะรักก็ได้ครับผมจะเศร้าจะอะไรก็ได้มีทั้งหมดอยู่ 6 อารมณ์ด้วยกันครับผมที่เราใช้ไปครับจากนั้นเมื่อเราออกมาเราจะพบว่ามันจะมีเจ้าอีโมจิสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ครับแต่ทีนี้ครับเกิดปัญหานิดนึงตรงที่ว่ามันไม่สามารถลบออกได้ใช่ไหมเพราะว่าบางคนบอกเฮ้ยเราต้องการจะเปลี่ยนหรือว่าต้องการไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นแล้วเนี่ยสำหรับตรงนี้เนี่ยเราไปกดเปลี่ยนได้ไหมกดเปลี่ยนได้ครับโดยการแตะที่เจ้ารูปหัวกลมรูปตัวแรกนี่นะครับอย่างที่คุณผู้ชมสังเกตเห็นนะเดี๋ยวเท็ดดี้ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับสำหรับตรงนี้ฮะเราจะพบว่ามันมี2อันนะอันแรกตรงนี้ก็คือมันเป็นรูปบอกอารมณ์ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนได้ครับเราลองแตะเข้าไปดูครับก็จะขึ้นตัวอารมณ์ต่างๆให้เราเปลี่ยนอารมณ์ได้ครับแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าต้องการลบออกทำได้ไหมอ้าวทำได้ไหมลองมากดดูซิอ้าวปุ่มลบก็ไม่มีมีแต่ปุ่มเปลี่ยนอารมณ์นู่นนี่นั่นทำยังไงดีจริงๆไม่ได้มีอะไรยากครับคุณผู้ชมครับเราแค่กดตรงนี้ขึ้นมาเราสังเกตก่อนนะว่าตัวของเราเนี่ยมันเป็นรูปอะไรเป็นรูปหัวใจชอบนี้ใช่ไหมเราก็แตะอารมณ์ตัวนี้ขึ้นมาครับและแตะซ้ำไปที่ตัวอารมณ์เดิมครับผมเจ้าตัวการใส่อีโมจิอารมณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆก็จะหายไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องตกอกตกใจไปครับผมบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีมันหายไปไหนเนี่ยก็แค่แตะลงไปที่รูปเดิมครับผมมันก็จะหายไปแค่นั้นเองละครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ